เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทัพนักเตะของทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ได้กลับมาลงฝึกซ้อมอีกครั้งหลังจากหยุดพักในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้พบกับศรีสะเกษ เอฟ ซี ซึ่งภายหลังจากการฝึกซ้อมลีซอร์เทพวิโนไทยกองหน้ากัปตันทีมของทีม บี จี ได้เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนเกมนัดดังกล่าวว่าตอนนี้ทีมอยู่ในสภาพสมบูรณ์และพร้อมที่จะลงแข่งขันกับศรีสะเกษซึ่งเกมในนัดนี้เจ้าตัวก็หวังว่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งรวมไปถึงทำประตูให้ได้และพาทีม บี จี เก็บ สาม แต้มสำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างศรีสะเกษ เอฟ ซี พบกับบางกอกกลาส เอฟ ซี จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามศรีนครลำดวนในเวลา สิบแปดนาฬิกา
โดยส่วนตัวแล้วความมุ่งมั่นมีเยอะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา สอง เกมล่าสุดที่เรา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 ก่อนที่อยู่สงกรานต์ไปเนี่ยเราแพ้มา สอง เกม ซึ่งก็รู้สึกว่ามันมัน มันไม่ค่อยดีอ่ะมัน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 น่าจะดีกว่านี้ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราเราผิดพลาดเอง แล้วก็ที่มันแก้ไข ได้ให้เร็วขึ้นและสามารถมันพลิกเกมได้เนี่ยเราก็ก็ก็อยากทำแล้วก็ทำไปแล้วด้วย แล้วก็อยากให้เกมที่จะถึงกับศรีสะเกษเนี่ยมันมันดีกว่าเกมก่อนๆที่ผ่านมา ก็ต้องกระตุ้นเพื่อนๆกันด้วยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะด้วยเกมมันมันมันติดกันมันอาจจะทำให้เราล้าด้วยผมว่านะแล้วก็เกมที่เราเจอมันเป็นเกมใหญ่ๆงั้นเลยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มผ่านช่วงนั้นไปแล้วก็น่าจะดีขึ้นคิดว่า เกมศรีสะเกษน่าจะเป็นเกมที่ดีครับแล้วก็เราน่าสามารถจะเก็บสามแต้มในการไปเยือนได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรัดกุมแล้วก็รอบคอบในการเล่น ตรงนี้ไม่กังวลครับคือสิ่งที่กังวลคือกังวลทีมเราเองนี่แหละว่าคือเราจะเล่นได้ดีขนาดไหนแล้วก็จะมีข้อผิดพลาดให้เขา เจาะทะลุทะลวงได้มากขนาดไหนคือเป็นห่วงแค่ทีมเราอย่างเดียวทีมอื่นจะเล่นดีขนาดไหนจะสติเป็นยังไงแล้วว่าอยู่ในบ้านเขาจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เราผมผมไม่ซีเรียสเลยผมซีเรียสที่ที่ทีมเรามากกว่าถ้าทีมเราเล่นดียังไงเราก็มีโอกาสชนะแน่นอนก็ตั้งเป้าไว้ครับก็จะพยายามไปกลับมายิงประตูให้ให้ได้อีกหนึ่งคือเพื่อเพื่อตัวเราเองด้วยสองก็คือเพื่อเพื่อทีมแล้วก็เพื่อเพื่อนๆด้วยก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีถ้าถ้าสามารถยิงประตูได้แล้วก็ถ้านำก่อนได้เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะในเกมเยือนเนี่ยก็ก็มีสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เกมนี้เต็มที่ครับจะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด อันแรกขอเชิญก่อนนะครับเรียนเชิญทุกคนนะแฟนบอลทุกคนถ้าถ้ามีเวลาแล้วก็อยากจะไปดูเกมสนุกสนุกนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปได้กับทางสโมสรของเรานะฮะก็ก็มีรถลาให้ค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ดูเนี่ยก็อยากให้ติดตามนะฮะแล้วให้กำลังใจกันคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นพวกคุณหรอกนะครับแต่ว่า แรงใจแรงเชียร์ที่ส่งมาให้เนี่ยบางทีมันก็มีผลถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ครับถ้ามีโอกาสไปได้ก็อยากให้ไปแต่ถ้าไปไม่ได้ก็ขอให้เชียร์ที่ในทีวีแล้วกันแล้วก็ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับอาจจะมีแฟนบอลเราที่อยู่ที่ศรีสะเกษหรือว่าที่อยู่ฝั่งอีสานก็เป็นได้ก็ยังไงใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็เชิญไปชมได้นะครับผมฝากเชียร์ บี จี ด้วยครับ